เราเนี่ยนะครับผมมีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ในตอนนี้เนี่ยเราจะอยู่ใน simulation นะครับ แต่ในส่วนของ อีลอน มัสก์ เนี่ยเชื่อเลยแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงหนึ่งในเรื่องราวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีความยากในการเข้าใจเยอะครับ แต่ผมเชื่อเลยว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆ และผมเนี่ยจะพยายามอธิบายให้ทุกคนฟังกันแบบว่าเข้าใจง่ายที่สุด ซึ่งซีรีส์นี้อาจจะแบ่งออกเป็น สองถึงสาม part นะครับ ยังไงก็ทนดูกันหน่อยแล้วกัน เราจะพยายามอธิบายเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ให้มันจบไม่มากจนเกินไปให้ทุกคนเข้าใจได้ เพราะว่าถ้าผมบอกคุณในตอนนี้แล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอยู่ในตอนนี้โลกที่เราอยู่ในตอนนี้มันไม่มีจริงเลยครับผมมันไม่ใช่ของจริง เราอาจจะเป็นแค่วิดีโอเกม เราอาจจะเป็นแค่ simulation เราอาจจะเป็นแค่ เอ็น พี ซี ในเกม เราอาจจะเป็นแค่หนึ่งในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูก เราอาจจะเป็นแค่หนึ่งในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาไร้จุดประสงค์ไร้เหตุผลใดๆเลย ท่านผู้ชมจะเชื่อไหมนะครับ ท่านผู้ชมจะบอกว่าเฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงวะ มันไร้สาระว่ะ ไปเล่นเกมต่อดีกว่าเนี่ย ยิงเล่นเกมต่อเลย ผมพูดเนี่ยทุกคนน่ะจะแบบมึงไร้สาระว่ะ มึงพูดหาอะไรของมึงวะ แต่ถ้าอีลอน มัสก์มาพูดว่าเฮ้ยเราเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากๆที่โลกใบนี้นั้นมันจะไม่ใช่ของจริง มันฟังดูน่าเชื่อถือมากเลยถูกไหมครับ และอีลอน มัสก์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาเชื่อแบบนั้นจริงๆครับ และเรื่องราวนี้เป็นยังไงทำไมอีลอน มัสก์ถึงเชื่อแบบนั้นวันนี้เลยครับผมเราจะมาเจาะทุกอย่างให้ทุกคนฟังกันเป็นทีละขั้นตอน โดยเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับผมเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่า เอ ไอ กับมนุษย์เองเนี่ยหุ่นยนต์กับมนุษย์โค้ดคอมพิวเตอร์กับมนุษย์จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่ามนุษย์เองนั้นก็ถูกกำหนดโดย ดี เอ็น เอ ถูกไหม ดี เอ็น เอ ก็จะมีรหัสอยู่ข้างในนั้นนะครับผมแล้วก็คอยบอกว่าเฮ้ยอันนี้ต้องสร้างเป็นโปรตีนแบบไหนนะครับผมอันนี้ทำงานที่ปอดทำงานที่ไตอะไรก็ว่ากันไป เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เรียกได้ว่ามีรหัสโค้ดคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ใน ดี เอ็น เอ ครับ แล้วเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแต่เราใช้การนอนการกินเป็นพลังงาน แต่อย่างคอมพิวเตอร์มันมีโค้ดบอกทุกอย่างว่าเฮ้ยเสียบอันนั้นต่ออวัยวะนั้นเข้าไป เหมือนลำโพงเปรียบเหมือนแขนเมาส์เปรียบเหมือนขาอะไรก็ได้ถูกไหมครับ แล้วมันก็เชื่อมต่อกันด้วยโค้ดโปรแกรมต่างๆ สายไฟใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์กับหุ่นยนต์เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับผมแต่จุดที่มันทำให้เราเนี่ยนะครับสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมอีลอน มัสก์ถึงคิดว่าเราอยู่ในเกมได้เนี่ยก็เพราะว่าเราต้องลองมองมุมนี้นะครับผมว่าสมมติเราเล่นเกมที่เหมือนจริงมากๆเนี่ยมี เอ็น พี ซี ที่โต้ตอบได้เหมือนมนุษย์จริงๆเลยท่านผู้ชมลองคิดสิว่าถ้ามันพัฒนาพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยจน เอ็น พี ซี เนี่ยนะครับผมมัน advance มากๆเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า เอ็น พี ซี ที่ตอบโต้ด้วยตัวเองได้อะ เอ็น พี ซี ในเกมนั้นมันจะสงสัยป่ะว่าเฮ้ยเราเป็นแค่วิดีโอเกมหรือเปล่านะครับนั่นแหละครับมันก็คงยากมากที่มันจะสงสัยเหมือนกับมนุษย์ที่ผ่านมาหลายพันปีอย่างสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เราเองเนี่ยยังเชื่อว่าเฮ้ยโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเลยถูกไหมครับและก่อนที่จะมีคนหลายๆคนออกมาพิสูจน์ว่าเอ้ยจริงๆไม่ใช่นะโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลเลยโลกไม่ใช่แม้แต่ศูนย์กลางของระบบสุริยะด้วยซ้ำไปก็มีหลายๆคนเนี่ยพูดถึงไอเดียนี้มาก่อนนานมากๆครับก่อนที่จะมีคนเริ่มเชื่อจริงๆมีคนพยายามอธิบายมีคนพยายามจะพิสูจน์ครับซึ่งอันเนี้ยเราก็จะยกตัวอย่างให้ฟังครับว่าเฮ้ยทำไมอีลอน มัสก์ถึงเชื่อแบบนี้อีลอน มัสก์ได้บอกนะครับผมว่าย้อนไปนะครับผมเมื่อไม่กี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเมื่อวิดีโอเกมเกมแรกนะครับผมที่เป็นวิดีโอเกมแบบ commercial เนี่ยถูกสร้างออกมาขายที่ชื่อว่า Pong เนี่ยนะครับเกมเกมนั้นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหมันดู basic มากๆเลยมันดูแบบว่าใครๆก็เล่นมันได้ครับเพราะ Pong เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งเล่นแบบเหมือนปัจจุบันนี้ที่แบบโอ้โหเราจะต้องแบบมานั่งแบบกดตุ๊ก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 เล่นทั้งวันทั้งคืนถูกไหมครับในมุมมองของ Pong เนี่ยนะครับผม Pong เป็นอะไรครับ Pong แม่งเป็นเกมที่มีแค่แผ่นสองแผ่นอะแล้วก็ขึ้นลงคอยแบบดีดลูกไม่ให้มันตกไปแค่นั้นเองครับเกมมันง่ายมากๆเลยครับผมแต่ในปัจจุบันนี้ผ่านมาผ่านมาผ่านมาตั้งแต่ยุคปองผ่านมาเนี่ยสิบปีเริ่มมีเกมที่มีภาพสีมีเกมที่แบบว่ามีตัวละครเป็นมนุษย์จากนั้นเริ่มอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆครับมีเกมที่เป็นเหมือนภาพสามมิติขึ้นมาแล้วมีโลกที่เหมือนเป็นโลกเสมือนจริงขึ้นมาอย่าง จี ที เอ อย่างเกมแบบ Counter Strike แล้วณปัจจุบันนี้ในเกมก็ยิ่งเหมือนจริงเหมือนจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยในกราฟิก เอ ไอ บางอันน่ะมนุษย์เองยังไม่สามารถแยกออกได้เลยครับว่าเฮ้ยอันนี้เป็นกราฟิกหรือเปล่าหรือว่าอันนี้นะครับผมเป็นของจริงครับแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูว่าแค่ในช่วงเวลาแบบ สามสิบสี่สิบ ปีอะทุกอย่างมันพัฒนาได้ขนาดนี้มันพัฒนาไอเดียโลกเสมือนจริงที่เกิดจากโค้ดขึ้นมาได้ถูกปะแล้วมันมีเหตุผลอะไรครับที่ในอีกร้อยปีข้างหน้าพันปีข้างหน้าหรือหมื่นปีข้างหน้าความสามารถของมนุษย์นะครับผมจะไม่สามารถสร้างเกมที่มี เอ ไอ มีความรู้สึกนึกคิดจริงๆออกมาได้ครับผมหรือว่าสามารถสร้าง simulation เหมือนเกม The Sims เนี่ยกด simulation ขึ้นมาปุ๊บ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 แล้วก็สร้างโลกหนึ่งขึ้นมาให้มนุษย์คอยศึกษาว่าอ๋อต้นตอของมนุษย์นั้นเป็นยังไงประวัติศาสตร์ของมนุษย์แบบนี้เป็นยังไงหรือเอาง่ายๆเลยอ่ะแบบเราอาจจะเป็นแค่หนึ่งในเรื่องราวที่มีเด็กคนนึงนั่งดูอยู่แล้วก็เราเป็นแค่ เอ็น พี ซี ที่เขาไม่ได้สนใจอะไรเขากดเร่งเวลาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เร่งเวลาทั้งที่ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปแบบปกติแล้วอีเวนต์บนโลกเนี่ยก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วก็เป็นไปได้เหมือนกันครับซึ่งอีลอน มัสก์นะครับผมได้เอาทฤษฎีนี้เนี่ยมาจากนักแบบปรัชญาคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิกโบสตัมนะครับผมโดยนิกโบสตัมเนี่ยได้บอกว่าในความเป็นจริงในตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปได้อยู่สามสถานการณ์ครับนั่นก็คือหนึ่งนะครับผม มนุษย์เนี่ยจะสูญพันธุ์ก่อนที่จะสร้าง simulation ที่ advanced ขนาดนั้นได้ และเราจะเรียก simulation นั้นว่า ancestor simulation ครับ อันนี้หนึ่งเลยคือมนุษย์ตายก่อนนะครับผมมนุษย์ไม่สามารถเก่งขนาดนั้นได้สองนะครับผมมนุษย์เก่งขนาดนั้น แต่มนุษย์เลือกที่จะไม่สร้างมันขึ้นมาครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆเลย เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีที่ advance ขนาดนั้นเนี่ย ตัวของผมเองก็ยังอยากจะใช้เลยครับ อยากดูว่าเฮ้ยประวัติศาสตร์ของโลกใบหนึ่งเป็นยังไง หรือเราลองมาเปลี่ยนดีกว่าว่าเฮ้ยลองเปลี่ยนนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าโลกนี้ไม่มีฮิตเลอร์จะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าให้ผมเกิดในปีนั้นแทน ให้ผมเกิดในปีนี้แทน เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยแล้วคอยดูโลกหลายๆใบพร้อมๆกันเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลย เพราะว่าแบบถ้าเราจะไม่ทำแบบนั้นก็คืออะไร เรามีเทคโนโลยีที่มากขนาดนั้นแล้ว เราจะคิดว่าอ๋อ เดี๋ยวเราสร้างโลกขึ้นมาเนี่ย คนในโลกต้องทุกข์ทรมานมากๆเลย เราเลยตัดสินใจไม่สร้างอย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่ามีโอกาสนั้นไหม แทบจะไม่มีเลยนะครับ และสามนะครับผมก็คือตัวของเราเนี่ยได้อยู่ใน simulation นั้นแล้ว เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสร้างโลกขึ้นมาได้ แล้วมันก็จะสร้างซ้อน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 กันไปเรื่อยๆ พอโลกที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับผมจากการ simulation ก็จะฉลาดไปเรื่อยๆ จนสามารถสร้าง simulation ของตัวเองได้ แล้วมันก็จะต่อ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 กันไปอย่างเงี้ยไม่สิ้นสุดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเหมือน parallel universe ที่สร้างขึ้นมาในคอมอีกทีหนึ่ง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 ไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวของนิกโบสตัมเนี่ยเชื่อว่าเราเนี่ยนะครับผมมีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ในตอนนี้เนี่ยเราจะอยู่ใน simulation นะครับแต่ในส่วนของอีลอน มัสก์เนี่ยเชื่อเลยแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมว่าในตอนนี้เราอยู่ใน simulation แล้วนะครับไม่ใช่เกิดขึ้นใน situation ที่ หนึ่ง และ สอง อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าบอกว่าเราจะต้องไปอยู่ใน situation ที่หนึ่งเนี่ยก็คือมนุษย์ต้องสูญพันธุ์ก่อนที่เราจะมีเทคโนโลยีสูงขนาดนั้นน่ะผมสู้เรียกว่าเราเนี่ยนะครับผมขออยู่ใน simulation ดีกว่า ซึ่งถ้าไอทฤษฎีที่สามเนี่ยเป็นจริงเราจะสามารถสร้าง simulation โลกใบหนึ่งขึ้นมาได้จักรวาลใบหนึ่งขึ้นมาได้เนี่ยเขาบอกว่าเรานะครับผมจะมีโอกาสประมาณหนึ่งในพันล้าน ที่เราจะเป็นโลกตั้งต้นก่อนที่เราจะสร้าง simulation ขึ้นมา แล้ว simulation นั้นจะสร้าง simulation ขึ้นมาอีกทีหนึ่งและกลายเป็น loop ที่ไม่สิ้นสุด เรามีโอกาสประมาณหนึ่งในพันล้านนะครับซึ่งยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงสุดๆว่าเราจะอยู่ใน simulation หรืออยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟังดูแล้วอาจจะงงใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มจะเข้าใจมากขึ้นแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราคงจะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่า ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองย้อนไปดูแล้วประมวลผลกันก่อน แล้วเดี๋ยวในพรุ่งนี้นะครับผมเราจะมาดูกันใน part สองดีกว่าครับว่าเฮ้ยไอการสร้าง simulation ที่เหมือนกับโลกจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับจักรวาลที่เราอยู่ในตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันยากเกินความสามารถมนุษย์จริงๆหรอ มันยากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้าครับ เพราะว่าถ้าพูดกันในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไป แล้วมันจะเป็นข้อมูลที่รับมาจนเกินไป เราจะประมวลผลได้ยากนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบทฤษฎีนี้หรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาข้างล่างได้เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อๆไปเนี่ยจะมีเรื่องราวของเทพเจ้าเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับทฤษฎีนี้ในตอนนี้หลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้เรื่องราวของทฤษฎีของนิกโบสตัมไปเนี่ยนะครับ เรื่องราวของ Ancestor Simulation เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ผมต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยครับหวังว่าทุกคนนะครับผมจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นจากคลิปคลิปนี้ไปผมดีใจมากเลยที่ได้เล่าเรื่องราวนี้ให้กับทุกคนฟังนะคืออยากเล่ามานานมากๆแล้วแต่คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเล่าตอนไหนดีวะคนฟังจะชอบหรือเปล่าคือผมมาแบบมันดูเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์จ๋ามากๆเลยก็ไอ้สุดท้ายทำดีกว่าคิดว่ามันสำคัญมากๆแล้วเดี๋ยวมันจะสำคัญต่อคลิปในอนาคตที่จะมาในเร็ววันนี้ด้วยนะครับซึ่งบอกไว้เลยว่าเราจะไป collab กับคนสำคัญมากๆคนหนึ่งเลยไว้รอดูกันได้ในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ